เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ที่ทุกคนรอคอย เพราะว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญกับ Global Brand Ambassador ของ C2 วิตามินของเรามารอใครกันครับทุกคน รอใครฮะ ไมค์พิรัตยังอยู่อีกเหรอฮะเนี่ย เพราะฉะนั้นเสียงกรี๊ดจะมาให้หน่อยได้ไหมครับ ขอฟังเสียงกรี๊ดเซิร์ฟๆก่อนได้ไหมฮะ นับหนึ่งสองสามโอเค เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะคือ Global Brand Ambassador ของ C2 วิตามิน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณอูโดวานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีคุณเจยองมาเป็นล่ามด้วยนะครับเชิญตรงกลางเลยครับ คุณอุโดวานครับ ก่อนอื่นเลยให้ทักทายสื่อมวลชนวันนี้มีสื่อมวลชนมาเยอะมากเลยครับ
네, 안녕하세요. 배우 우도환입니다. 만나 뵙게 돼서 너무 영광입니다. 감사합니다.
สวัสดีครับผมอูโดวานนะครับยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับ
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ นอกจากสื่อมวลชนก็น่าจะมีแฟนๆของคุณอุโดวานมาด้วยนะในงานครั้งนี้ครับ
아, 진짜요? 감사합니다. 안녕하세요.
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีด้วยครับ
ครับ ถามว่ามาไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณโดวาน
네, 태국은 언제나 올 때마다 좀 뭐랄까, 따뜻하게 반겨주셔서 좀 기분이 많이 좋은 것 같아요.
ทุกครั้งที่มาประเทศไทยผมรู้สึกดีมากๆเลยเพราะว่าทุกๆคนนะคะแฟนๆชาวไทยต้อนรับผมอบอุ่นมากๆทุกครั้งเลยที่มา
อ๋อเมืองไทยเราเป็นสยามเมืองยิ้มฮะขนาดเช้าๆขนาดนี้รอยยิ้มเนี่ยเต็มไปหมดเลยอย่างไม่น่าเชื่อยิ้มฮะทุกคนยิ้มยิ้มหน่อยให้เขาเชื่อยิ้มฮะ
잘 보여요. 네.
เห็นชัดเจนเลยครับ
잘 보입 니다.
รู้สึกเลยใช่ไหมฮะคุณโดวาน
바로 느껴지 시 죠? 그 쵸?
저도 웃고 있잖아요. 그래 서.
ผมก็ยิ้มอยู่นี่ไงครับ
นี่แบบนี้แบบนี้นะฮะล่ามก็ยิ้มฮะล่ามอยู่ไทยมานาน
아, 네. 같이 웃죠.
ก็บอกยิ้มพร้อมๆกันครับ
เอาล่ะมาครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ธรรมดาเพราะว่ามาในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ C2 วิตามินด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับคุณโดวาน
네, 일단 C2 비타민과 함께 할 수 있어서 너무 좋은 것 같고요. 뭐랄까, 제가 또 되게 피부를 되게 중요하게 생각하는데 또 그거에 또 도움이 많이 되는 제품인 것 같아서 더 좋은 것 같아요.
คือก่อนอื่นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆยินดีมากๆที่ได้เป็น Global Ambassador ของ C2 Vitamin นะครับแล้วก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลผิวมากๆคือซีเรียสกับเรื่องดูแลผิวก็เลยยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ที่ได้เป็น
อ๋อ
Global Ambassador ของ C2 Vitamin
นี่นะฮะเชื่อเลยเพราะว่าผิวเขาใกล้ๆคือแบบเรียบเนียนใสมากๆนะฮะจริงๆเรื่องจริงฮะ
진 짜로요. 너무 좋으 세요.
จริง
จริงๆฮะจริงๆ
ขอบคุณครับ
ครับ แต่คุณโดวันอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร C2 วิตามินถึงเลือกคุณเป็น Global Brand Ambassador อยากรู้ไหมฮะ
네, 저도 궁금한 부분이긴 해요. 왜 선택했을까요?
ผมก็อยากรู้มากๆเหมือนกันครับทำไมถึงเลือกผมให้มาเป็น Global Ambassador ล่ะครับ
ถ้าอยากรู้นี่คือเหตุผลที่ทาง C2 วิตามินของเราเลือกคุณครับ ไปชมกันเลยครับ
사진으로 같이 보실게요.
นี่ไง นี่ไง
아, 네.
ความน่ารักสดใสของคุณ นี่ไง โอ้ยความหล่อเล่นแสงของเขา เห็นไหมฮะ โอ้ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
네. 아, 이유를 알겠어요. 네.
ผมเข้าใจแล้วครับทราบแล้วครับครับ
โอ้ โอ้โห นี่ล่ะ นี่ล่ะ อุ๊ย หล่อในทุกท่วงท่าแม้กระทั่งการตีกอล์ฟของคุณ วงสวิงของคุณที่คุณ
아, 감사합니 다.
ปัดไม้ออกไป โอ้โห เป็นไงฮะ สุดยอดเลยครับ ที่สำคัญคือหล่อทุกรูปใช่ไหมฮะทุกคน โดยเฉพาะรูปไหน ซิกแพค
감 사합니다.
ครับ
네.
ขอบคุณนะ
มัน
Thank you.
ครับขอบคุณครับ
คุณจะรังเกียจไหมฮะ ถ้าเราสมมุติจะขออนุญาตค้างรูปซิกแพคของคุณไว้บนนี้
여기 복 근 사진 계속 올려놔도 될까요, 지금?
มันจะเป็นไปได้ไหมฮะคุณโดวาน
그럼요.
ได้เลยครับ
เปิดเลยฮะ ทีมงานเปิด นี่ อันนี้ อันนี้
이 사진이었어요.
네.
ครับ
คือดูแล้วรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมากๆเลยฮะคุณโดวาน
맞아요.
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแบ่งปันหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงถึงจะได้ดูดีแบบนี้ฮะคุณโดวานฮะ
아, 일단 꾸준한 운동이 필요한 것 같고 그리고 음식 같은 것도 제일 중요한 것 같아요.
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เรื่องรับประทานต้องดูแลเรื่องการกินอย่างดีมากๆค่ะ
และรูปสุดท้ายอีกครั้งนะฮะรูปตีกอล์ฟรูปตีกอล์ฟอีกครั้งหนึ่งรูปนี้ในฐานะคนที่รักการตีกอล์ฟอย่างคุณ
아,
แสงแดดมากมายที่อาจจะทำลายผิวได้แต่คุณก็ยังดูมีผิวที่แข็งแรงและสดใสมากๆเลยมันเพราะอะไรฮะ
네. 아마 촬영을 하고 또 이렇게 골프를 치다 보면 햇빛에 노출이 많이 되는데 또 C2 비타민을 이렇게 같이 먹으면은 제가 또 비타민을 되게 중요하게 생각하거든요. 근데 C2 비타민과 함께라면 또 저처럼 또 좋은 피부를 가질 수 있을 거라 생각합니다.
เวลาที่ผมออกไปถ่ายทำหรือว่าเวลาที่ไปตีกอล์ฟเนี่ยผมต้องใช้เวลากลางแจ้งนานมากๆเลยแต่ผมไม่กลัวเลยเพราะว่าผมทาน C2 วิตามินเป็นประจำและผมเป็นคนที่ซีเรียสมากๆกับการทานวิตามินนะคะคือแม้ว่าผมอยู่ที่ไหนผมไม่กลัวเพราะว่า C2 วิตามินประจำเลย
ว้าวปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับนี่แหละ Global Brand Ambassador ตัวจริงนี่ต้องเป็นแบบนี้ไม่ชีวิตไม่ห่างจาก C2 วิตามินเลยนะฮะ
그쵸? 예.
แน่นอนครับ
และด้วยความที่ C2 วิตามินเป็นเจลลี่ด้วย
그쵸?
มันทำให้ทานง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ
맞아요. 섭취하기도 되게 먹기도 되게 편하고 가지고 다니기도 되게 편하고 또 무엇보다 예쁘게 생기기도 했어요, 포장지가.
คือจะบอกว่าแพคเกจจิ้งก็สวยมากๆ พกพาสะดวกมากๆ
ฮะ
ทานง่ายมากๆ รสชาติดีมากๆเลย
เพราะฉะนั้นในฐานะ GLOBAL BRAND AMBASSADOR อยากเห็นคุณโดวานเนี่ย ถือแพ็กเกจของ C2 วิตามินโชว์ให้แฟนๆดูหน่อยได้ไหม ขอแพ็กเกจหน่อยฮะ ขอแพ็กเกจหน่อย นี่แบบนี้ นี่ คุณโดวานฮะ ฝากโพสท่าหล่อๆกับผลิตภัณฑ์ให้สื่อมวลชนได้ดูหน่อยได้ไหมครับ
멋있게 포즈 한번 부탁드려 도 될까요?
นี่แหละ นี่แหละ แบบนี้
역 시.
GLOBAL Brand Ambassador ต้องเป็นแบบนี้ฮะ ดูดีมากๆเลย ที่สำคัญกว่านั้น มาแล้ว แชะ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 มาแล้ว เสียงแฟลชมาแล้ว ที่สำคัญกว่านั้น
가장 중요한 건 아까 말씀하 시잖아 요.
เมื่อกี้บอกแล้วว่าทานง่ายด้วย เพราะเป็นเจลลี่
네.
어, 따드셨네요?
นี่ แบบนี้ฮะ
이렇게 드시기가 간편해요.
เห็นแล้วคือทำไมฮะ อดใจไม่ไหวเลยนะ ทุกคนเชื่อเหลือเกินนะครับ
일단 진짜 맛있긴 해요. 네.
อร่อยมากๆจริงๆเลยครับ
อร่อยมากๆ ก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์นี้ติดตัวตลอดเวลา
맞아요.
เพราะเรื่องวิตามินเป็นเรื่องสำคัญของคุณโดวาน
พกพาตลอดเลย
อย่างแน่นอนตรงนี้นะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชน เห็นคุณโดวานทานแล้วรู้สึกแบบว่า อุ๊ย รู้สึกแบบว่าไม่ได้ ฉันต้องเติมวิตามินเข้าไปบ้างแล้วนะครับ
안 드셔도
เชิญรับประทานได้เลย
เชิญได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยครับทุกคนครับ
아, 그럼 요.
แน่นอนเลย
C2 วิตามินอยู่ในถุง Goodie Bag ของทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถหยิบขึ้นมาทานได้เลยนะครับ ครับ
음.
เชิญได้เลยฮะ ทุกคนครับเชิญได้
<laughs>
ได้เลยนะค
เลย เอา
아무도 안 드
ะ
ตามสะดวกเอาตามสะดวก
시는 데.
คุณอุรวานบอกว่าผมไม่เห็นใครลองชิมเลยนะครับเนี่ย
พี่ หยิบให้หน่อยได้ไหมฮะ หยิบขึ้นมาโชว์หน่อย สื่อมวลชนหยิบโชว์หน่อยฮะ หยิบโชว์หน่อย คุณโดวันรอสักครู่นะฮะรอสักครู่นะฮะเขาเพิ่งได้ถุงมา
잠시만 기다 려주세요. 지금 꺼 내시고 계셔가 지고.
얼마 든지.
네.
เขาได้ถุงปุ๊บเขารีบวิ่ง
รอได้ครับ
มาทำข่าวคุณโดวานเลยฮะ เขาเพิ่งรู้ว่าในถุงนั้นมีผลิตภัณฑ์อยู่
아, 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 네네네.
มีโชว์แล้ว โชว์แล้ว ฉีกชิมเลยได้ไหมฮะฉีกชิมหน่อย
지금 저기 있습니 다.네, 지금 바 로
ฉีกชิมโชว์หน่อยฮะ
기 자님들도 시식해 보시겠다고.
แล้วเดี๋ยวพูดนะว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกใจขนาดไหน
지금 MC분이 드시자마자 한 분씩 일어나서 말씀하셔야 돼요. 맛이 어떤지.
ครับ ยังไงฮะ ถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
지금 어디까 지,
อ๋อมาแล้วมาแล้ว ชิมแล้วชิมแล้ว
지금 드시고 계 시거든 요.
ชิมแล้ว ชิมแล้ว หลายท่านชิมแล้วครับ เป็นยังไงบ้างฮะ
어떠 세요?
อร่อย อร่อย
Thank you.
ครับ ลองพูดว่าอร่อยเป็นภาษาไทยได้ไหมฮะ
음.
อร่อย อร่อยครับ
เออ อร่อย อร่อยจริง ๆ ฮะ สุดท้ายนี้ฮะ คุณโดวานฮะ อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ C2 วิตามินกับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกคนครับ
네, 여러분, C2 비타민이 여러분들께 이렇게 또 정식으로 오픈을 하게 되었습니다. 제가 또 글로벌 ambassador로서 최선을 다하고 또 여러분들의 피부 또 건강을 책임지는 제품이니까요. 네, 많은 사랑 부탁드리겠습니다. 감사합니다.
C2 วิตามินของพวกเราก็เปิดตัวต่อหน้าทุกๆคนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในฐานะที่เป็น Global Ambassador ก็อยากจะฝากทุกๆคนรัก C2 วิตามินด้วย แล้วก็หวังว่า C2 วิตามินจะเป็น C2 วิตามินที่ดูแลผิวของทุกๆคนได้ดีด้วยนะครับอยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
นะครับ ครับฝากกับทุกท่านด้วยฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณอูโดวานด้วยครับ
네, 감사합니다.
คุณ
ขอบคุณครับ
อูโดวานยังอยู่กับเรานะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวให้คุณอูโดวานถ่ายภาพเดี่ยวก่อนได้เลยครับ เชิญครับ
กล้องเมนยกมือด้วยนะคะ 저희 손 든 메인 카메라.
รบกวนกล้องเมนกล้องไหนถ่ายยกมือได้ไหมครับ โอเค
สวัสดีครับ 포즈 한번 부탁드려도 될까요? ถ้าสวัสดีครับนะคะ
ครับ